แดดในฤดูหนาว ยิ่งช่วยขับให้สีสันของหมู่บ้าน ในหุบเขาแห่งนี้ ดูจัดจ้าน ชัดเจน ทั้งสีสันจากพฤกษ์ไพรและสีสันจากการแต่งกายของคนหลากชาติพันธุ์ที่ได้มารวมตัวกันในงานมหกรรมวัฒนธรรมชาติพันธุ์นี้ อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนั้น เป็นอำเภอที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขา และมีชนเผ่านานาชาติพันธุ์อาศัยอยู่ มีทั้งชาวอาข่า อาเคอะ ลาหู ไทหลือ จีนยูนาน ปกากยอ หลากเผ่า หลายภาษา ต่างวัฒนธรรม แต่อยู่ร่วมกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย และสันติสุขเสมอมา และงานมหกรรมในวันนี้ก็มีการจัดขันโตกเพื่อนำอาหารของแต่ละชาติพันธุ์มาทานร่วมกัน โดยปีนี้ตำบลที่เป็นเจ้าภาพและเจ้าของสถานที่คือตำบลท่ากอ
พูดง่ายๆว่า ตำบลท่ากอเนี่ยครับมันมีอยู่ สี่ชาติพันธุ์มันจะมีลาหูอาคาคนจีนยูนานและจะมีอาเคอปากายอ เวลามีลาหูมีงานอาขาก็ไปช่วยอาคามีงานไอ้พวกปากายอคนจีนก็ขอมาช่วยเงี้ยก็คืออยู่กันได้ครับได้อยู่ที่เมืองสงบแผ่นดินที่อ่อนหวานแล้วก็เข้ากันได้ทุกภาคส่วน
ยามเช้าที่แสนเหน็บหนาวสำหรับชาวชุมชนอาข่าถูกปรับสมดุลให้ร่างกายด้วยอาหาร อาหารสำหรับชาวอาข่านั้นเน้นสมุนไพรและน้ำพริก ซึ่งเมนูเด่นของที่นี่คือยำผักกาด ลาบอาข่า ไก่ผัดรากชู ใบผักกาดฮีน อาหารที่เน้นความเผ็ดร้อนของสมุนไพรช่วยลดความหนาวเย็นและปรับสมดุลให้ร่างกาย ส่วนพืชผักสมุนไพรเหล่านี้จะถูกปลูกไว้ในบริเวณบ้าน ทำอาหารเมื่อไหร่จึงค่อยไปเก็บมา ความสด ความกรอบ ความอร่อยจึงไม่จางไปไหน และดูเหมือนความเรียบง่ายของชีวิตและอาหารการกินเป็นของหายากสำหรับโลกยุคปัจจุบัน ทำให้รสชาติอาหารของอาข่านั้นกลายเป็นจุดดึงดูดให้ใครต่อใครที่ไปเยือนติดอกติดใจกันทั่วหน้า
อาขานี่จริงๆเนี่ยที่เราขาดไม่ได้เลยนี่หัวของขันตกเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำพริกถั่วดีนี่แหละเวลาตั้งขันตกขึ้นมาตรงกลางต้องมีมีน้ำพริกเพราะว่าน้ำพริกตรงนี้นี่มันน้ำจิ้มก็ได้เครื่องปรุงก็ได้อันไหนบางคนอาจจะชอบเผ็ดชอบเค็มก็เอาตัวนี้มาตับมาเติมหรือว่าเอาผักสดๆที่มาว่าบางคนก็มาจิ้มอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันหัวใจของขันตกอะ
สาเหตุสำคัญที่ทำให้อาหารอาข่ามีรสชาติดี เพราะชุมชนอาข่าที่นี่ทำวนเกษตรปลอดสารพิษ เพราะพวกเขาถือว่าป่าคือลมหายใจ ในอดีตตำบลป่าเกี๊ยะเป็นถิ่นทุรกันดารทำให้คนหนุ่มสาวต่างละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดและออกไปแสวงหาโชคในเมืองใหญ่ กระนั้นเมืองใหญ่กลับทำให้พวกเขาตัวเล็กลงด้วยถูกมองเป็นอื่น เป็นชาวเขาที่ไม่ใช่ชาวเรา หลายคนจึงเลือกที่จะหวนคืนบ้านเกิด และประกอบกับระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ได้รับการพัฒนาขึ้น ป่าเกี๊ยะจึงกลายเป็นฐานที่มั่นที่อบอุ่นให้คนหนุ่มสาวอย่างพวกเขาได้คืนถิ่นอีกหน
โอ้ ไม่คิดแล้วตรงนี้จ้างก็ไม่ไปแล้วมั้ง <laughs> ไปอยู่ที่โน้นที่นี่ให้เท่าโน้นเท่านี้ก็ไม่ไปแล้วเพราะว่าผมรักที่นี่มากๆจริงๆผมไม่ใช่เกิดไม่ใช่คนเกิดที่นี่นะย้ายมาจากที่อื่นแต่ว่าผมเติบโตที่นี่แล้วก็ก่อตัวได้ที่นี่อย่างก็เลยผมว่ารักมากกว่าที่บ้านเกิดผมด้วยซ้ำไป หลายๆอย่างไม่ว่าเรื่องป่าเรื่องอะไรต่างๆที่เรามองไว้เนี่ยไม่อยากให้สูญหายไป ผมไม่คิดว่าผมจะอยู่คนเดียวแล้วก็อยากจะให้ลูกหลานเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยก็พยายามตรงนี้พยายามมากเพราะก็เรื่องโฮมสเตย์เอ่ยวนเกษตรเอ่ยเนี่ยและวิถีชีวิตตรงนี้มาปรับใช้เนี่ยผมคิดว่าเด็กคนรุ่นใหม่ก็คนมาอยู่ได้แล้วก็มาแบบเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยไม่ต้องลำบากมากไม่รวยไม่อะไรแต่ว่าใช้ชีวิตมีความสุขได้นั่นแหละ
อย่างที่พ่อหลวงมานพได้กล่าวไว้ ปัจจุบันมีคนรุ่นใหม่ที่หวนคืนถิ่นฐานและกลับมารื้อฟื้นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาติพันธุ์อย่างภาคภูมิใจ รวมถึงการพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ บ้านท่ากอยังมีการจัดงานต่างๆ เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ระหว่างชาติพันธุ์ ผ่านการละเล่น ประเพณีพิธีกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ส่วนที่เห็นสนุกสนานอยู่นี้ก็เป็นการเล่นโยนลูกข่าง ร่วมกันระหว่างชาวอาข่าและชาวลาหู
ในงานมหกรรมชาติพันธุ์สีสันชาวดอยที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าความหลากหลายทางชนเผ่าเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคเราสามารถอยู่ร่วมด้วยกันได้ เรื่องของวัฒนธรรมตั้งแต่บรรพบุรุษมาถึงปัจจุบันที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับสามารถปรับให้มันเข้ากันได้เราไม่ได้เน้นแค่เรื่องของความเป็นดั้งเดิมเรามีการละเล่นมันสอดคล้องกันทั้งทุกชนเผ่าที่อยู่ที่นี่เพราะว่าในปีใหม่ก็จะมีการตีลูกข่าง แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเรื่องของการเล่นลูกสะบ้าทุกชนเผ่าก็เล่นสะบ้าเป็นเพื่อให้มีความเชื่อมโยงการถ่ายองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่นเราก็เลยใช้กิจกรรมตรงนี้เนี่ยครับเป็นตัวเชื่อมโยงดังนั้นเนี่ยความหลากหลายพวกนี้เนี่ยใช้ชีวิตด้วยกันได้ถึงแม้ว่าภาษาจะต่างกันวัฒนธรรมจะต่างกันแต่เราก็อยู่ด้วยกันได้ เรามีการจัดการที่เป็นหมู่บ้านบูรณาการคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมบูรณาการร่วมกับภาครัฐได้ไม่ว่าการประกอบอาชีพดำรงชีพเรามีทั้งสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์เราสามารถประกอบอาชีพได้ไม่ต้องไปหวาดระแวงทุกคนที่เนี่ยครับเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มองว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างคนรุ่นใหม่ก็มีความสามารถขึ้นเยอะมากที่จะพัฒนาหมู่บ้านไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผมไปใช้ชีวิต ข้างนอกตั้งแต่อายุสิบแปดปีไม่ใช่สิตั้งแต่เก้าขวบด้วยซ้ำครับเพราะว่าแม่ผมเอาผมไปอยู่วัดตั้งแต่เก้าขวบจากนั้นพอผมเรียนจบปุ๊บสิบแปดปีผมก็ออกไปทำงานไปอยู่ข้างนอกแล้วก็มันอิ่มตัวกลับมาบ้านแล้วเราก็ผูกพันกับที่นี่ในระยะเวลาอันสั้นมากจนทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าถ้าไปที่อื่นเราจะไปใช้ชีวิตยังไงจะให้ผมกลับไปทำงานประจำมันก็อิ่มตัวเราไม่รู้จะไปทำอะไรแต่กลับมาอยู่บ้านเนี่ยเรามีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยครับหนึ่งวันเนี่ยเหมือนที่น้าผมบอกว่าหนึ่งวันมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไม่พอ ก็เลยคิดว่า บ้านป่าเกี๊ยะก็เป็นที่ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ไหนครับ
ถ้าความหลากหลายทางชีวภาพช่วยรักษาความยั่งยืนให้ผืนป่า ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความหลากหลายของวิถีชีวิตจากชนเผ่าก็ช่วยให้พวกเขามีทักษะทางวัฒนธรรมในการดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์แห่งชาติพันธุ์ของตัวเอง ในแผ่นดินกลางหุบเขาแห่งนั้นเสมือนบ้านที่คนหลายชนเผ่าช่วยกันปลูกดอกไม้หลากสีสันไว้บนผืนดินร่วมกัน ผืนดินที่ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าใดชาติพันธุ์ไหนพูดตรงกันว่าเป็นแผ่นดินที่รักของพวกเขาเสมอมาและเสมอไป